ผม แพ็คสินค้านะครับผม แล้วก็จะแรปแล้วก็ใส่กล่องกระดาษอีกครั้งนะครับ แล้วก็เรายัดโฟมเข้าไปให้มันแน่นนะครับผม แล้วก็ยังไม่พอนะครับ เราก็จะมีกล่องไม้นะครับผม ครับใส่เข้าไป เอากล่องกระดาษใส่เข้าไปในลังไม้อีกทีนะครับ เพื่อความแข็งแรงในการขนส่งนะครับ เพราะงั้นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถมั่นใจเลยครับว่าการแพ็คของเราเนี่ยยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเป็นขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องช่างของบริษัทเองนะครับผม แพ็ค กระดาษลูกฟูก ตอนนี้เราก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองโยนเหรียญ5ดูนะครับ ว่ามันจะเด้งหรือเปล่านะครับ